ตัวอะไร
เป็นบ้าครับ บ้านหมีแล้วเฟย์บอกว่าน้องชื่อหมามุ้ย
เอา อานางเป๊มาเล็บมาให้คุณครูดูสิ ไหนกระดกวานใครทำเล็บให้เธอเปม นางเปมใครทำเล็บให้เธอ
ยิงเรา
ฮะ
ยิงเรา
มันมีมันมีแค่นี้ใช่ไหมก็เลยได้แค่สีนี้ใช่ปะ ไหนนางกระดกวานมานี่สีเธอ เหมือนปอบผีฟ้ามากเลยอ่ะ อ่ะวันนี้มันมาค้าบูชา
หัวใจน้องตก
อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูอ่ะ คุณครูจะให้ คนที่เข้ามาชมนะคะดูความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะคะ
ไม่ใช่สลิง
ปสามค่ะปสามปสามส่งเข้าประกวดสโลแกนใส่บาตรแล้วก็ตามความคิดสร้างสรรค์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 อุ้ยเฮ้อเธอดีไซน์สวยมากเลยอ่ะเนี่ย
ไม่สวย มึงอย่าผสมกัน
เอาแม่งทำทั้งห้องแล้วมั้งเนี่ย
มึงอย่าผสมผสมกันเด้อโอม
ไหนนาง นางเปรมมานี่สิเอ้ยไม่ใช่
มึงแกะออกให้แน่เด้อ
นางนางอะไรวะจำชื่อไม่ได้นางโอมมานี่เอาเพิ่งได้เหรอ
โอม หนูเพิ่งทำให้โอม
อุ้ยน่ารักอ่ะใครเปิดร้านเล็บเหรอ
อุ้ย หนูค่ะ
นี่ค่ะ
ไหนนี่ค่ะร้านช่างเล็บค่ะ
หนูค่ะ มีมีร้านอื่นด้วยนะคะครู
<laughs> มีร้านอื่นด้วย
อันนี้ของไอ้ผมนำ
อันนี้สวยอันนี้สวยเดี๋ยวจะส่งเข้าประกวดเดี๋ยวจะมีรางวัลแจกให้เด็กนะคะ
อันนี้ของใคร
โอ้ใจใจของใครนะครู
อันนี้ของมุก อันนี้ของมุกครับ เป็นของมุกบอก
อันนี้ของใครเอ่ย
ของมุกครับ อันนี้ของ
นี่อันนี้ดิอันนี้นี่นี่นี่
อ่ะนักเรียนเบาๆเสียงดัง
แค่นี้เดียวของกู
กัลยากรนะคะตามความคิดสร้างสรรค์สโลแกนใส่บาตรวันมาค้าบูชา
อันนี้ นี่หัวงาม เวียน อันนี้หัวงาม
ดือสวยอุ้ยชอบพระองค์นี้มากเลยอ่ะ
เด็กใส่แว่นตาแล้วว่าเด็ก
เหมือนพระสมสม เหมือนพระที่กำลังมีข่าวดังๆแต่ว่าสึกแล้วอ่ะใช่ไหม
ก็ใส่แว่นตา นี่วัดอยู่กลางน้ำ
อ่ะ นี่ อันนี้พระ
น้ำท่วมครับ
เอ่อพระคงลอยเรือมาเนาะใช่ไหม
แล้วก็
แล้วแล้วเรือก็ลอยไปวัดคืนแล้วค่ะตอนนี้ค่ะ
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมค่ะครู
น้ำท่วม มุขพล พระมุขพลพระมุขพล
อันนี้ของกระดกวัน
อุ้ยอันนี้พระพระทำไมทรงผมเท่จังเลยวะ ฮะ ใช่พระพระบ้านไหนเนี่ยกนกวัน พระไม่มีช่างเสริมสวยใช่ไหมเนี่ย
ขาวงศกรค่ะ
พระวัดหนองแวงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง ของวงศกรนะคะลูกชายคนเล็กค่ะ เออก็ ก็วัดก็น้ำท่วมนะคะ แล้วนาง
แล้วจะกลับไปยังไง
อ่าแล้ว แล้วก็
ไม่มีเรือ
สโลแกนสโลแกนก็แบบผู้หญิงผู้หญิงก็ผู้คือผู้หญิงเลยใช่ปะไม่มีผู้ชายเลยใช่ไหม อ่าคุณครูก็จะมีของรางวัลนะคะให้เด็กๆโดยคนที่วาดได้สวยก็จะได้เลือกก่อน ไปอยู่ข้างหลังค่ะ
ไปอยู่ข้างหลังค่ะ
ยังยังไม่คัดนะคะอันนี้คือตั้งใจจะซื้อให้แต่ไม่รู้ว่ามันครบไหม
เย้ที่สอง
ดินสอค่ะดินสอ
เย้เย้
เย็ดอะไรเย็ดอะไร นะคะทีแรกจะให้นักเรียนอุ้ยหายหัวหายเห็นไหม ก็จะมันไม่เหมือนกันสักแท่ง
นี่ไงนี่ไงคะครู
ไหนเออ
ของผมสวยสุดใช่ไหมครับ
มันก็จะไม่เหมือนกันสักแท่งครูก็จะให้คนที่เข้ารอบนะคะได้เลือกก่อนเมื่อวานว่าจะเอามาแจกลืมค่ะลืมมีหลายแท่งมากเลยแต่เด็กชายออกัสนะคะหยิบเลือกไปก่อน
แดกไปหมดแล้วเหรอครับ
แดกไปหมดแล้วอะไรพูดไม่พอจะตีปากเลย
ดูปัก
อันนี้คือตัวอะไรก็ไม่รู้
กินไปหมดแล้ว
ไหนครับ
น่าจะเป็นรถบัสนะคะ
รถรถ
ใช่ครับรถบัส
รถบัสอะไรมีหน้าด้วยครับครู
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวก็จะ
ผมอยากได้
ได้แจกแจกให้ทุกคนอ่ะลองนับให้ซิครบไหมแต่จะให้คนที่ได้คะแนนเยอะก่อนนะเลือกเอ้ยไม่ใช่ให้คนที่แบบ
ใครล่ะครับครู
เข้าตากรรมการเลือกก่อน
กรรมการใครอ่ะ
หก เจ็ดแปด เก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก
เจ็ดสิบแปดโอโอเคเลิศเยอะอยู่
เลย
เอามาอันนี้ของ อาติรส อันนี้ของมุก มุกมุกมุกพลกัญญากร เมฆโอ้โห วาดขึ้นเจ้าของเนาะ อนาคตเป็นหลวงพ่อแน่เลยนี่ มีพระสององค์โอเคจินตนาการลูกชายทน ท่านอะไรแล้วครับ เอาว่าท่านอะไรว่าเป็นอย่าง อ่าธนากรนะคะเขาเป็นเสี่ยวกันกับเด็กชายเก้า
ขาเป็นเสียง
โอเคใช้ได้ ปลายฟ้าเดี๋ยววันหลังจะให้ออกัสระบายสีประกวด โอเคนะ ครูครูชอบพระองค์นี้ พระองค์นี้แบบ วาดได้เกือบเหมือนจริงมากเลยนะคะพระปากปากแดง
ไม่ชี
<laughs> พระ พระพระทรงผมเท่มากอ่ะคราวนี้นะคะคุณครูก็ จะตัดสินเนาะคนแรกที่ครูให้นะคะก็คือเปม เปมแล้วก็มุอ่าเปมแล้วก็ เค้กนะคะ อ่ะโชว์ให้คุณครูดูหน่อยครูจำไม่ได้ แล้วก็มุขพลที่สาม ที่สาม ที่สี่ที่ห้าก๊อฟที่หกเมฆนะคะส่วนที่เหลือ ครูให้เสมียนเกอนะคะเสมอกันคราวนี้ก็จะนะคะนักเรียนตอบนักเรียนร้องเพลงมาฆบูชาคุณครูฟังก่อนค่ะ อะไรนะ โอ้ยลืมซื้อ แต่ว่าครูลืมซื้อ อ่ะเป็นวันมาฆบูชาเป็นวันเพ็ญเดือนอะไรนะ วันเพ็ญเดือนสามจาตุรงคสันนิบาตคือวันอะไร <laughs> วันที่พระพุทธไอไม่ใช่วันที่พระอรหันต์ไปชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมจำนวนกี่องค์ อ่าแล้วทำไมเมื่อเช้าตอบกันไม่ได้ ใช่ไหม อ่าเขาถามว่าวันอะไรอะไรประมาณนี้พอถ้าครูถ้าครูบอกถ้าครูไม่บอกนักเรียนจะจำได้ไหม ไม่ได้ใช่ปะครูใบว่าอะไรนะพันสองร้อยห้าสิบองค์อะไรนะอ่าคราวนี้คนที่ได้นะคะหนึ่งสองสามมาต่อแถวให้เลือกเอาเนาะที่เหลือครูจะให้สุ่มนะคะ
ให้ผมสุ่มเลยไหมครับ
อ่าเลือกได้เลยค่ะไม่ค่ะเลือกเอาเลยตัวเองชอบอันไหน
ไม่ไม่เขาสุ่มไหม
คนได้ที่หนึ่งนะ
จ้า อะไรดีวะ
โอ้ย
มันเรียกว่าถือไหมกูมีแต่เงาเงา โหเกาไปเถอะ
ก็นั่นแหละก็เลือกไม่ถูกนั่นแหละ
มหัศจรรย์
มันไม่เหมือนกันเลยใช่ปะมันจะบอก
โอ้
ชอบหัวกะโหลกอ่ะมานี่ชอบแบบไหนอะชอบแบบไหนเปม
ปรมา
โอ้ยนอกของกับเจ้าของเนาะสงสัย
เปมันชอบอะไรครู
อามา
หัวกโร
โปรมาคุณมุขพลชอบสีอะไรสีชมพูไหม
เอาดูมาหน่ะผมดิ ดูมาบ่มา หัวใจ
เดือดเดือคนมีหัวใจไหนโชว์สิ
ละกัน
อ่ะโชว์โอ้สวยโอ้ยเนาะจังเป็นเข่ากันเนาะ
เอ้า
ได้
กูไปซื้อมาเหรอ
ใช่อ่ะไหนก๊อฟ ได้สิงโตไลออน
สิงตัวแลน
เมฆ
ขี่ข้างโคกอ่ะ
กบค่ะ
นี่นี่นี่มึงมึง
อ่ะมาพอคราวนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนสุ่มนะคะ
ให้มึงสุ่ม ให้มึงสุ่มได้ไหม
สุ่มบ้าบ่เจ้าของสุ่มแล้วแหมอ่ะเป็นเธอเป็นคนถือ
สุ่มเรื่อยๆครับ
อ่ะเป็นคนถือ
ใครใคร
อ่ะอ่ะเอาไปวางของเจ้าของวางไว้ก่อน อ่ะมุขพลสุ่มให้เพื่อนเลือกคุณครูจะเป็นคนตั้งกล้องนะ อ่ะกนกวันคนไม่ได้ อย่าอย่าให้เพื่อนมองหากระดาษมาหากระดาษมาปิด
หลับตาครับหลับตาครับ เสื้อ เกละคน
อ่ะกนกวันเลือกดากโอ๊ย
เรียกนาน เอาสีไหน
กนกวันมาหยิบเอามือหยิบเอาอ่ะ
มันเห็นว่าเป็น บ่เห็นบ่เห็นโคตรบ่เห็นเลยนะครับ
ไม่เห็นดอกค่ะ อ่า แบร ได้เลิฟผู้อยากรู้ผู้ชายมันจะได้สีชมพูไหมใครไม่นั่งที่ไม่ได้นะคะที่เหลือ อ่ามา คุณคุณขยับมา อ่าไปหากัญญากรก่อน
เดี๋ยวเราเลยครับเชิญทางนี้ไปไอ้แฮมไอ้แฮมเอามาพี่มาดูเข้ามาเข้ามา แทงไปหนึ่ง กลัวมันจะเอาสีเงาๆเกเร
อย่าเว้ากูค่ะ สีเหลืองตัวนี้ระวังมันหลุดนะคะหัวหลุดนะ
อุ้ย
โอ้ยได้หัวใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดูแต่คนได้หัวใจวะ
<laughs> เอามา
ไรจังหนึ่งนี่ดิ
อ่ะต่อมาคุณคุณข้าวหอม
ยังหลบรู้ละหนึ่ง
หลุดแล้วก็ใส่ไว้คืนค่ะอาเกนิพา
เดี๋ยวได้ขูบเอาจบไปก่อนนะ
อ่ะได้ ถ้าจกโดนตัวหลุดก็ไม่เป็นไร อ่ะหยิบได้แค่ครั้งเดียวได้รถบัสนะคะวันนี้เกนิพาได้รถบัส
หลังมันลวนอีกแล้ว
หล่นก็ค่อยเสียบใหม่ตัวหล่นก็รู้อยู่หรอกว่าเป็นแท่งไหนหล่นอ่ะมาเหลือใคร
นั่นว่าเดียว
สเน็ค มันนักเรียนนักเรียนเราเราอัดคลิปนะคะนักเรียน เอาให้สเน็คก่อนนี่ครูยืนถ่าย ถ่ายคลิปอยู่นี่เอา เอาบังไว้สเน็คก็ตัวไหนสเน็คจะได้สีชมพูไหม
อุ้ย
โอ้ยได้อะไร
ได้อะไร
ครูก็เลยเอ้ยนำเอามา เก้าเอาเก้าก่อนเอาเพิ่นหยัดเซียวเพิ่นบ่ได้เอา <laughs> ดันไถมู ดันไถมู เออได้ตัวหลุดนั่นแหละ ได้ตัวหลุดได้แตงโมอ่า มาต่อมาธนากรลาภเกียรติอนันต์
เอาเว้ยครับ
อ่ะ มาหลุดก็ปิดไว้คืน มีตัวไหนตัวในใจไหมครูครูมีตัวในใจอยู่นะ
ผีเสื้อแล้วครับ
ไม่สีชมพู
กระต่ายนี่เหรอแล้วก็ของขวัญ
เอามา
ไปพี่
เอามา
น้ำเขาอย่างว่ามัน
ไม่ต้องบอกเพื่อนนะคะให้เพื่อนให้เพื่อนได้ลุ้นเอง
เรียบร้อย
ได้กบเอ้ยเหมือนตัว <laughs>
กบน้อย
เอาเธอกอบน้อย
เฮ้ยเธออยู่ไหน
เอามุกมุกได้จับแล้ว
จับแล้ว
ลูกไส้ลูกไส้คู่กับลูกสาวคู่จะเป็นคนโอ้ยเหลือหลายแทงเลยล่ะ
เฮ้ย
เอาตัวไหน
ลิงลิง
ว้ายของก็จะของเนี่ย
หนังลิง เฮ้ยหายไปไหน
เออ
เฮ้ยนี่นี่นี่
หายวะเก็บมากเออ
เชิญคุณท่าน
อ่า
เปลี่ยนนะ คุณจะยิ้มได้แล้ว
อ่าเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวกู
สันสันไม่ใช่ต้องสัน ลุ้นยกกับถูกหัวอีกเหรอ
มุกปั้นอย่างสวย
เออนั่นแหละครูเห็นแล้วมีเค้กด้วยนี่
เฮ้ยได้กระต่ายมาเฮ้ย
โอ้ยตัวในใจครูน่ะ อ่ะโอเค นักเรียนนั่งที่ค่ะนั่งที่ อ่ะ ที่รักนั่งที่เนาะ อ่ะนักเรียนชอบกันไหมคะ ชอบนะคะอ่ะคราวนี้จำของตัวเองได้ ดินสอนะคะมันอาจจะเหมือนกันแต่ ยางลบแต่ละอันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันถ้านักเรียนจำไว้นักเรียนอาจจะไม่ใช้ก็ได้นักเรียนอาจจะเก็บไว้ก็ได้ใช่ปะนักเรียนก็จะเอาออกมาอุ้ยไม่ต้องลบเนาะ ไม่ก็แบบเวลาเขียนก็เอาแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักนะคะแต่ไม่ลบมันเดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะอ่ะ คุณครู นะคะก็ขอจบ คลิปเล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้บ๊ายบายคุณบ๊ายบายด้วย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย อ่า จะตัดวันไหนนะคะรอดูอีกที